จั่ว5ใบ
เปลี่ยนไปเดียว
เปลี่ยน2ใบ1 2โอเค โอเค
ได้อยู่
ได้แล้ว
การเดินได้
การเดินได้การวิ่งรอด
มากกว่าเริ่มก่อน
12 9
ก่อนนะ
จะเลยแต่อัพแวนการ์ดวิงเกลเบรฟ
แวนการ์ด ควอนตัม ก็
ใช่ไหมกูมา
ไลท์เป็นเนออนผ่านเลย
เขาเทิร์นจั่วไล่ปาดน้อย มาลอน ขยับวิงเกลเบรฟออกมาด้านหลัง บูสโจมตี
โนกาด
เช็ค สแตน สแตนวิงเกลผ่านเลย
ตัวหนึ่ง ไลท์เป็นเนียวเบียมแล้วกัน ไม่อยากให้เขาสองแดมอ่ะเดี๋ยวแม่งยิง
ไม่กาดครับ ขอขี้เลย
ดอริเกอร์
เช็คโอบาเจตตี้
ผ่าน
สแตน แอนด์รอ ไร อัศวินแห่งความเงียบการันตีน
โอเค
<laughs> ไลท์ตรงสาย บูสุอัตทักคือ
ไม่กัด
ไรเช็คที่คีออแวนครับ
ดาเมจเช็ค อินฟินิซิโร่คี
ผ่านครับผม
ดอครับ ไลท์สตาร์เดอร์คิออสเบเกอร์
เฮ้ย
เนียวเบียม สกิลครับบ้านหนึ่ง ทิ้งสตาร์เดอร์หนึ่งใบ ล็อกวีกาเวฟ เห็นการล็อกบวก2,000
เจ้าล็อกมาห้อย
ยืนหมื่นยืนหมื่น
เยสเซอร์
ขอลายดอน
โห มีแต่ตัวตีเข้า
12,000
ถ้าตก trigger ก็รอดอ่ะ เช็คครับ ไม่มีฮะ
16,000ครับ
20,000ได้เข้า
ไดเข้าไดเข้าทวินไดครับเฟิร์สเช็ค เช็คเช็คบอร์ด
โอเค
11
11ให้5,000ครับ
ผ่าน
stand and draw กดชีวิตมันคงเป็นอย่างนี้ตลอดนะ10,000ครับ
ได้เข้า
ผ่าน
ปลดล็อก ปลดล็อกไหม
เออใช่กดล็อกนะ
ยิงไม่ได้ยังไม่ limit break
อ้าว
ดอครับ
หมาผมยังรอด
ไลท์อีวีซีโร่ดากอน เอามาเริ่มใหม่ดีกว่า ขยับเนียวเวียมมา คอลาดอน 12,000
12,000ให้5,000
คนนี้ตีบวก2,000 13 18ครับ
No guard ครับผม
ทวินไดเฟิร์สเช็ค second check ไม่มี
damage check stand พลัง vanguard
ผ่าน
vanguard ยืม15,000
ตีไม่เข้า
ไม่เข้าเลยเหรอ
12
อ๋อโอเค stand and จั่ว ride มาเจสซี่รอดบัตเตอร์ ได้ ride แล้ว
ขาวดำไปไหนขาวดำอ่ะ
พูดตีเลย15ครับ hit check
เอาเลย
เอา twin check stand พลัง vanguard stand วิงเกา บัสดัก
เขาจะ search บัตเตอร์เบสสินะ
รู้ได้ไง
อ้าว
ฮิว
ไฟดับ
เรียบร้อย วิงเกาเอามันเข้า soul เนาะ
ใช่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 
ใช่ แล้วก็ search บัตเตอร์เบดเลยเนาะ
แม่งฮิวสีแดงไฟดับเลย
เนี่ย search บัตเตอร์เบดจากในกองหนึ่งใบ บัตเตอร์เบดอยู่ไหนวะ เจอละ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับผม
ได้
เมื่อแสงและเงารวมเป็นหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ผ่านได้ไง ไฟดับแล้วคุณโก้
คอนีออน12 Vanguard
12 vanguard นี่ฮะ
18 Vanguard
No guard ครับ
วินไดเฟิร์สเช็คคีแวนพลังลาดอน second check ไม่มี
2 dam check คีพลัง van มารอน
19 26,000
แม่งนี่25,000อ่ะ30,000ครับ
ผ่าน
stand and จัว พอ counter blast 2ยิงใครดี ใครมันแรงสุดตอนนี้
เหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน
ยิงตัวข้ามบูทก่อน call บัสเตอร์ดาร์ค call ปราดน้อยมารอน แล้วก็ call เค battle ครับ16 vanguard ครับ
No guard ครับไม่มี
17 vanguard ครับ
No guard ครับกันไฟดับ
คือ โอเค vanguard โจมตีบัสเตอร์เบรดบัสเตอร์ดาร์คเข้า soul vanguard ปัดหมื่นปัดหนึ่ง ปัด10,000เนาะแล้วก็ปัดขี้แล้วก็ปัดอีก2,000ไม่ตอบไปอีกวะ
ใช่
ช่างมันเถอะโอเคตอนนี้ยืน13,000รู้แค่นั้น23ครับ
ไม่22
22เออใช่22กด มัน ไม่ได้ยืน11,000อะ
Perfect Guard
เช็คหนึ่งอิโซเต้บัสเตอร์ดาร์กผ่านเลยครับ
แทนดอล
ไหนว่า2,000นี่ไง2,000
เบรกไลท์ครับคอร์สเบเกอร์ล็อกมารอนครับ
ล็อกหลัง
สกิลคอร์สครับคาร์บานหนึ่ง ทิ้งมือสตาร์เวเดอร์หนึ่งใบ ทิ้งเนออนแล้วกัน ล็อกเค พอครับโคเดสบ้านหนึ่งล็อกหัวกอง แมทเทิล แป๊บหนึ่งคนที่เห็นการล็อก2ใบบวก 2,000 บวก2ใบ จะบวก 4,000 เป็น13คนที่12คนนี้แรงกว่า เข้าแบทเทิล13ครับ
ให้5,000จากฟรีครับ
คนนี้บูทบวก 3,000 ถ้ามีการล็อก2ใบ จะเป็น บูท 8,000 เนี่ยจะเป็น19
Perfect Guard ทิ้งบัสเตอร์ดาร์กเลย
ไม่ใช่มัน break ride ด้วยเป็น29
ไม่เป็นเลยครับ
ยิงได้ first second ward หมื่นเท่าไหร่วะ 15,000 วะ15,000อ่ะ ผ่านเลย
Stand and draw <laughs> พี่หล่อพี่มาทำไมตอนนี้ ใช้พี่หล่อครับ เอาแปะเอาตัวเองแปะหัวกองเสิร์ชบ้านตะเบดรีดกองครับ
ได้
นี่ครับผม ทิ้งบ้านตะดาไปเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เข้าเทิร์นเราแล้วปัดหนึ่งคลีข้อ13
Perfect Guard
ไม่กล้ารับหรอกสินะ
ทิ้งโคโลนีเมเกอร์
Twin check stand มาสเตอร์เบร พี่มาทำไมตอนนี้จบ turn unlock ครับ
Limit Break โซบา3ยิง 3จั่ว3ใบ
เอื้อ
เข้า turn จั่วปกติ
เป็นสี่ เดินอย่างกับตะลิงชัน
อย่าลงมา พอครับ ชาโคกดเบรก
ชาโค
stand เราออกแล้วกี่ใบ
น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ
ผมยังลุ้นอยู่
ไม่ให้ลุ้น
19
19ให้หมื่น
16
เพอร์เฟกต์กับไม่มี
ทวินไดฟอเช็คสแตนทิกเกอร์
ไม่นะ
มาให้ลาดอน
โอเค
เซนเช็คคี ออให้ลาดอนหมดเลย15แวนการ์ด
เป็นตีจะเป็น2 22มันเข้าโอเคปล่อยเลยครับ
เฮ้ย
วิโกแห่งต้นไม้เอเลน พลัง5,000ให้แวนการ์ด
ขอ5,000
ให้5 บาท
ผ่าน
ทำไมไม่ตาย Stand and จัว เฮ้ย Vanguard attack คือ
คันเซนกา
โอ้ twin check คือ โอ้โห พี่หล่อโอ้โห มาเจตตี้ ไม่มีการ์ดผ่าน
สแตนดอ ไฟนอลเทิร์น แวนเลย16
โนกาโด
มีได้เฟิร์สเช็คไซกันเช็คบอร์ด
เออปิดไปมาลอน เกือบเท่แล้วเมื่อกี้ พี่หล่อพี่หล่อพี่ไม่ต้องขึ้นก็ได้พี่หล่อ